สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพอากาศสหรัฐนั้นได้ทำการทดสอบขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นการส่งสัญญาณไปยังจีนว่าสหรัฐนั้นยังคงเดินหน้าพัฒนาอาวุธชนิดนี้ที่หลายคนมองว่าจีนนั้นเหนือกว่าโฆษกกองทัพอากาศของสหรัฐยืนยันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง นั้นได้บินออกจากฐานทัพอากาศแวนเดอร์เซนบนเกาะกวมและยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นต้นแบบบริเวณไซต์ทดสอบเรแกตในหมู่เกาะมาแชลซึ่งห่างจากเกาะกวมราว สองพันหกร้อย กิโลเมตร ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงดังกล่าวมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า เอ จี เอ็ม หนึ่งแปดสาม เอ เป็นอาวุธตอบสนองอย่างรวดเร็วปล่อยทางอากาศประกอบไปด้วยมอเตอร์จรวดและยานร่อนความเร็วเหนือเสียงสามารถบรรทุกหัวรบธรรมดาได้เอกสารของกระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระบุว่าขีปนาวุธดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่มีมูลค่าสูงและต้องรีบโจมตียานร่อนความเร็วเหนือเสียงเดินทางด้วยความเร็วมากกว่า ห้า มัคหรือว่าประมาณ หกพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้นได้ทันเวลารวมถึงยังสามารถเคลื่อนที่และเปลี่ยนระดับความสูงได้ทำให้สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธส่วนใหญ่ในปัจจุบันได้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สหรัฐยอมรับว่าจีนและรัสเซียก้าวไปไกลกว่าสหรัฐในแง่ของการพัฒนาอาวุธความเร็วเหนือเสียงโดยเฉพาะจีนที่ทดสอบยานร่อนความเร็วเหนือเสียงที่สามารถบรรทุกทั้งหัวรบนิวเคลียร์และหัวรบธรรมดาได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ทางด้านนายพลกองทัพอากาศสหรัฐนายหนึ่งกล่าวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าจีนได้ทดสอบอาวุธยานร่อนความเร็วเหนือเสียงที่เดินทางไปทั่วโลกในขณะที่รัสเซียมีขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอนที่ใช้ยิงใส่ยูเครนเมื่อต้นปีนี้ยังไม่นับเกาหลีเหนือที่อ้างว่ากำลังพัฒนาอาวุธความเร็วเหนือเสียงเช่นเดียวกันก่อนการทดสอบมีการคาดเดามาก่อนแล้วว่าสหรัฐนั้นจะทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เดินทางมาถึงเกาะกวมเพื่อเตรียมการฝึกทำความคุ้นเคยกับอาวุธความเร็วเหนือเสียง นักวิเคราะห์กล่าวว่าก่อนการทดสอบสหรัฐตั้งใจให้จีนเห็นและรับทราบถึงการทดสอบในครั้งนี้เคิร์กซิงเกิลตันเจ้าหน้าที่อาวุโสประจำมูลนิธิเพื่อการปกป้องประชาธิปไตยบอกว่าการทดสอบนี้มีจุดประสงค์มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังจีนกล่าวคือสหรัฐยังคงแน่วแน่ในการเสริมจุดยืนทางยุทธศาสตร์ของตนในแปซิฟิกแม้จะอยู่ท่ามกลางความท้าทายระดับโลกที่แข่งขันกันอย่างรุนแรง เขาบอกว่าแน่นอนว่าการทดสอบในสหรัฐหนึ่งครั้งจะไม่เปลี่ยนวิถีความเร็วเหนือเสียงของจีนและจะไม่แก้ไขข้อกังวลร้ายแรงเกี่ยวกับอาวุธความเร็วเหนือเสียงของจีนแต่เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าสหรัฐนั้นไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ในด้านความเร็วเหนือเสียงเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้เล่นที่น่าเกรงขามและมุ่งมั่นที่ก้าวให้ทันกับจีนและก็รัสเซีย กองทัพอากาศสหรัฐไม่ได้ระบุเจาะจงใดๆเกี่ยวกับการทดสอบเช่นความเร็วหรือว่าระยะที่บินได้หรือการโจมตีเป้าหมายเข้าเป้าหรือไม่บอกเพียงว่ากองทัพอากาศได้รับข้อมูลเชิงลึกอันมีค่าเกี่ยวกับขีดความสามารถของเทคโนโลยีล้ำสมัยชนิดนี้นอกจากนี้การทดสอบดังกล่าวได้ปรับปรุงความสามารถในการทดสอบและประเมินผลของพวกเขาเพื่อการพัฒนาระบบความเร็วเหนือเสียงขั้นสูงอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพอากาศกล่าวต่อรัฐสภาว่าไม่มีแผนที่จะจัดหาเรื่องของอาวุธความเร็วเหนือเสียงเพื่อใช้ในการสู้รบแต่อย่างใดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเดินหน้าในการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าไฮเปอร์โซนิกในขณะที่รัสเซียและจีนสามารถที่จะนำมาใช้งานจริงโดยเฉพาะรัสเซียสามารถใช้งานจริงในสมรภูมิรบไปแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ